สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้น่องลายภูเขาไฟครับผม โอ้ย จะหนักจะเต็มพี่น้อง เรียงมาแบบงามๆเลย <laughs> ใส่กับแจ่วขมพะนังเนี่ยจะหนักจะเต็มพี่น้อง โอ้ย พริกสด กระเทียมอยู่พี่พี่น้อง มาครับ มาครับ แซ่บๆ น้องแม็กทางไกลทางไกล เอ้า ก่อนอื่นก็ขอจวดจังหวะก่อนเด้อครับ มามามาแซ่บๆกันพี่น้อง ว้า พี่น้อง คักครับผม โอ้ เจิมก่อน เจิมก่อน ตอนนี้ก่อนพี่น้อง เอา จุให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้โห มาแซ่บๆกันพี่น้อง อื้อหือ ขมอำลำ อืม ได้การพี่น้องเอ้ย อืม ใส่ข้าวก่อนพี่น้อง ฮ้อนท้อง โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ คักๆหมดแล้ว บ่าวแม็กพุ้นนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ แจ่วข้นๆ ใส่นำกันโลดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บกัน อืม แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง โอ้ บ่าวแม็กว่าคักเลย อืม ครับ นี่ครับ พริกใหญ่ครับพี่น้อง พริกใหญ่ครับ พันพริกใหญ่มันจะปากกันนะ นี่ หั่นพริกใหญ่ก่อนพี่น้อง <coughs> นี่ครับ นี่ นี่ คักๆนำกันโลด นี่พี่น้องเอ้ย จะตกเด้อ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ คักเลยครับพี่น้อง โอ้ อ่า เอา บ่าวแม็กขออนุญาต อันนี้ใส่จักบาทก่อน ใส่กับอันไหนล่ะ ใส่กับผักเนาะ นี่ ใส่กับผักพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ ใส่จั่งซี้โลด นำกันโลด พันลุ่มๆ ไปนำกันโลดเลย นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เอามาพี่น้อง มาจวดนำกัน โบกเซานำกันพี่น้อง โอ้ย ว้า อื้อหือ อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ด อืม ใส่ข้าวก่อน ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง เข้ากันปานหยังครับ มา ทีเด็ดเฮา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว นี่ นี่ นี่พี่น้อง ใช่ครับ อันนี้ครับผม นี่ นี่เด้อ บ่าวแม็กขออนุญาตจักหน่อยก่อน นี่ครับ นี่ครับ คักๆ นำกันโลดเด้อ เอามันคักๆ โลดนะ บ่าวแม็กนี่ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ราดด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหรือว่าแจ่วขมของเฮานั่นเอง มาครับ มาครับ เอาเบิ่งคำนี้สิเข้าปากบ่าวแม็กได้บ่ อื้อหือ อืม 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 ต้องยำดีๆก่อนพี่น้อง ยำบ่ดีมันสิคาคอพี่น้อง อืม ผู้ใดแข้วดีจั่งเฮ็ดคือบ่าวแม็กเด้อพี่น้องเด้อ แข้วบ่ดีอย่ามาเฮ็ดเด้อ บ้านคักพี่น้องเอ้ย อืม คักๆเลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ ใส่กับแจ่ว ลูกโดดลงไป ผักหยองนิดหน่อย นี่ เพื่อความอลังการ เพื่อความแซ่บ นี่พี่น้อง มาแซ่บๆกันครับ อืม อืม มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง อืม เอาพี่น้อง มื้อนี้พอกันซ้ำนี้ก่อนครับผมกินพอหายอยากเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายบ่ได้ครับผม เอาพอซ้ำแซ่บนี่นะพี่น้องเอาผู้ใดมากขึ้นนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่แม็กเด้อครับ คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง กินบ่สุภาพจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ